สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไท เย้ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำรวจโลกกันในการสำรวจพืชไม่มีดอกและพืชมีดอกนะคะ แล้วก็มาดูโครงสร้างของมันว่ามันมีอะไร เราจะเรียนรู้
มะขาม
จากสถานการณ์จริงนะคะ
ไม่มันไม่มีดอก ดอกเป็นช่วงๆเลย
เมล็ดมันก็ไม่มี
รู้มันมีเป็นช่วงๆแต่ตอนนี้มันไม่มี แล้วต้นกาไม่มี มะขามก็มีดอกนะ มีรากโอเคมะขาม
มันมีผลไหม
ลำต้นมี
ไม่มี มันไม่มีผล
ใบมะขามก็มี ดอกมะขามก็มี
เมล็ดก็มี
เมล็ดก็มี
อะไร
มะขามไงครับ
ก็มี
เอ๋อมีหมดเลย
มีหมดทุกอย่าง
มะขาม ต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรล่ะ
เอา
ป้าครูบอกว่าเอาเดเบิร์ตต้นบ่มีซื้อนะ
เฟื่องฟ้า เอาต้นไม่มีชื่อก็เอาเลย ถ้าเกิดรู้ชื่อมันต้นกล้วยก็ยังได้เลย
ผมรู้ครูครับผมรู้แน่นะครับ
ต้นกล้าเอาต้นอะไรครับนั่นทำไมปากกาหนูอยู่นู่นแท่งหนึ่ง
ต้นเฟื่องฟาง
ต้นเฟื่องฟ้า เป็นยังไงบ้างต้นเฟื่องฟ้า อธิบายให้ครูฟังก่อนเร็ว
ก็มีรากครับ แล้วก็มีลำต้น แล้วก็มีดอก เอ้ยก็ถูกแล้วครับ ก็มีดอกด้วย
มีอะไรบ้างนะ
มีรากครับ
มีราก
แล้วก็มีลำต้น
เออ
แล้วก็มีใบครับ
มีใบ
แล้วก็มีดอกครับ
มีผลไหม มีผล
ไม่
มีผลไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีผล อันนี้ดอกนะคะ อันนี้น้องต้นกล้านะ เอามา เออ เอยเอยจะพาครูไปดูต้นอะไร
ต้น มะนาวค่ะ
อ่ะไป ไหนต้นมะนาว
นี่ค่ะ
อามีอธิบายมา มาใกล้ๆแล้ว
ต้นมะนาว มี ราก มีดอก มีใบ มีลำต้นค่ะ
มีอะไรอีก
มี ผล
มีผลใช่ไหม
ค่ะ
โอเค ถูกต้อง นี่ไง นี่ต้นมะนาวโรงเรียนเรานะคะ ไปครูจะ ปาล์ม ปาล์มจะพาครูไปดูต้นอะไร
ต้นมะขามครับ
อ่ะโอเค ดูไกลๆก็ได้ไม่เป็นไร เอาว่ามา
ต้นมะขามของเรานี่ใช่ไหมครับ
นี่นะ
มันก็จะมีรากแล้วก็ต้นครับ แล้วก็ใบแล้วก็ ดอกแล้วก็ ผลมันครับ
มันมีผลไหม
มีเอ๊ะ
ทำไมมันถึงมีผลล่ะปาล์ม
เอ๊ะพูดผิดครับไม่มีครับ
ฮะ มะขามไม่มีหมากบ่ ไม่มีผลบ่
มีครับ
มี เพราะว่ามันมีดอกแล้วก็เลยมีผลใช่ไหม
ครับ
ดอกไม้มีผลไหม
อืมไม่มีครับ
ไม่มีเพราะมันเป็นอะไร
เพราะมันเป็นดอกไม้
โอเคครับ
ถ้าเกิดไม่มีดอกก็จะไม่มีลูกถ้าเกิดไม่มีลูกก็ไม่มีดอก
มะนาวมะนาวต้นเราไม่บอก
ต้นกล้า ต้นกล้า จะพาครูไปดูต้นอะไรครับ
อืม ต้นต้นมะละกอ
ดอกไม้ก็ได้นะ
มะละกอมะละกอมะละกอ
ให้มันมีในโรงเรียนด้วยนะ
นั่นไงมะละกอบีสองต้นมะละกอ
แล้วเดี๋ยวผมขอเขียนอันนี้ให้เสร็จก่อน
นู่น
เอา
เอ้า
วันใหม่วันใหม่จะพาครูไปดูต้นอะไร
ใช่ใช่ใช่
อืม ยี่สิบต้นเลยเอ้ยสิบต้นนะบีสอง
แล้วก็บอกว่าอะไร
เธอก็เขียนขี้เกียจนั้น
ไม่รู้ค่ะ
มาห้ามบอกว่าไม่รู้
มะละกอ
หนุนต้นนู้นไปหรือยัง
มะละกอหนูต้นใหม่ต้นมะละกอ
มันมีหลายต้นเลยนี่
นู่นเนี่ย
มีทั้งโรงเรียน
งานก็ต้นป่าต้นตาลก็ได้ค่ะ
อะไรนะ
ต้นตาลค่ะ
ไหนโรงเรียนเรามีต้นตาลด้วยเหรอ
นี่ค่ะ
อ๋อปะปะปะไปดูต้นตาลทั้งนั้นน่ะเอาไปเดินนำหน้า อ้าว เชิญ
ต้นตาลก็จะมีผลค่ะแต่ไม่มีดอก
มีอะไรบ้างล่ะ เอาตั้งแต่ข้างล่าง
มีรากมีลำต้น
ไหนลำต้นมัน
นี่
อ๋อ
แล้วก็มีผลแต่ไม่มีดอกค่ะ
มีใบไหมคะ
มีค่ะ
มีใบ
ค่ะ
ไหนล่ะใบมัน
นี่ค่ะ
นี่ค่ะสูงมาก
นี่ใช่ไหม อันนี้เรียกใบตาล มีผลแต่ไม่มีดอกใช่หรอ
ใช่
มีดอก
มันก็ต้องมีดอกก่อนมันถึงมีผล
ต้นตาลไง
สรุปว่ามันมีอะไร
มีดอกด้วย
มันมีดอก
มีดอกด้วยไหม
ไม่เห็นเลยตั้งแต่เปิดเทอมมา
มีไหม
น่าจะมีมั้งคะเพราะหนูไม่เห็นดอกมัน
<laughs> มีดอกไหมเอ่ย มีเนาะ
เออไม่มีนะคะ
มี
อะไรเหรอคะ
มีดอกก่อนถึงจะมีผล
อีกหลายสิบปีเลย
เอา บีสองเธอจะพาครูไปดูอะไร
อืม ต้นมะยมแล้วกันนะครับ
เอออ่ะ ไปดิ
นะครับ ต้นมะยม
เอออ่ะอธิบายมา
ต้นมะยมจะมีทั้งรากอยู่ใต้ดินครับ แล้วก็นี่คือลำต้น
เออ
ใบไม้เขียวเต็มต้นเลยครับ
เอออ่ะนี่ใบไม้
แล้วมันก็เริ่มออกผลแล้วนิดนึงอ่ะ
มีดอกไหมคะ
โอ้ย
ซ้ายสะดุด
ไม่เป็นไรครับ
ยืน เจ็บไหม
เจ็บครับ
เจ็บ มีผลไหมคะ
มันจะมีแค่ลูกเดียว
มีผลไหม
มันจะมีผลแค่ผลเดียวผลตรงนี้
อ๋อ แล้วมันมีดอกไหมคะ
มีครับ
มี โอเค เก่งมาก
สองเมื่อกี้พี่สาวเป็นไรอ่ะ
บีสองหงายหงายท้อง เอาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
ไม่มีดอกกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe
อย่าลืมกดไล ค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับช่องครูหญิงสาวภูไทย
กด
บ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์
เออ